สวัสดีครับเพื่อนๆ ข่าวสะเทือน วงการสงฆ์ตอนนี้ก็คงหนีไม่พ้น ของสมีแย้มนะครับ ขอใช้คำว่าสมีแย้ม คือผมเนี่ยไม่ใช้คำว่าทิดเพราะอะไรครับ เพราะทิดเนี่ยมันกร่อนมันเป็นคำกร่อนมาจากคำว่าบัณฑิต บัณฑิตแปลว่าผู้รู้ดีรู้ชั่ว ซึ่งใช้กับคนที่ บวชเรียนนะครับ หรือว่าศึกษาธรรมะมาแล้วเนี่ย รู้ว่าอะไรที่ควรทำไม่ควรทำ ทีนี้ สำหรับพระที่อาบัติปาราชิกเนี่ยถูกจับสึกเนี่ย เขาไม่เรียกว่าทิดนะครับ คนไทยสมัยก่อนจะไม่ใช้คำว่าทิดเลย เพราะมันถือว่าเป็นคำว่าทิดเป็นคำสูง นะ คนสมัยก่อนเวลาใครบวชเรียนมาแล้วเนี่ย เขาถือว่าเป็น ผู้รู้ รู้ดีรู้ชั่ว เขาจะเรียกว่าทิด ใช่ไหม ทิดน้อยมั่ง ทิดอึ่งทิดคอนทิดนู่นทิดนี่นะครับ ทิดออสอะไรเงี้ยนะครับ แล้วคนที่ถูกเรียกเนี่ยก็จะภูมิใจว่า ฉันเนี่ยเคยบวชมาแล้ว ฉันมีครอบครัวได้ ฉันแต่งงานได้นะครับ ที่เขาเรียกว่า บวชก่อนเบียด เพราะถือว่าคุณได้ศึกษาธรรมะของพระเจ้ามาแล้ว แล้วมาใช้ดำเนินชีวิตในครอบครัวได้ แต่สำหรับ คนที่ถูกจับสึกเนี่ยเขาไม่เรียกทิดเขาเรียกสมี นะครับ สมีแปลว่า มันเป็นเหมือน คำเรียกที่คนคนนั้นเนี่ยจะไม่สามารถกลับมาบวชได้อีกนะครับ สมีเนี่ยอย่างสมีแย้มเนี่ยนะครับ ก็จะไม่สามารถกลับมาบวชได้อีก เพราะว่าถือว่าอาบัติปาราชิกไปแล้ว นะครับ ทีนี้เนี่ย สิ่งที่จะบอกวันนี้ก็คือว่าอะไรครับ คือข่าวเนี่ยบางคนที่ ต้องบอกว่าคนไทยเราเนี่ย เป็นพุทธส่วนใหญ่นะเป็นพุทธแต่ในนาม แต่ไม่ได้เข้าใจธรรมะ นะครับ ก็จะตีขลุ่มไปว่าเฮ้ย พระไม่น่านับถือ ฉันจะไม่ใส่บาตรฉันไม่อยากไหว้พระ คือคุณต้องเข้าใจว่า พระในพุทธศาสนาเนี่ย มีสองประเภท สมมุติสงฆ์กับอริยสงฆ์ สมมุติสงฆ์คือพระที่ยังไม่บรรลุธรรมนะครับ ซึ่งมีโอกาสที่ทำผิดได้ นะครับ และอีกประเภทหนึ่งพระอริยสงฆ์ คือพระที่บรรลุธรรมแล้วตั้งแต่พระโสดาบัน เป็นต้นไปจนถึงพระอรหันต์ซึ่งอันนี้คือพระแท้นะครับ จะไม่สอนอะไรที่ผิดๆนะครับ เราก็จะมากลับ มาตรงนี้ หลายคนเกิดความไม่เชื่อมั่น สั่นคลอนในพระพุทธศาสนา ผมจะบอกว่าวิธีดูพระนะครับ ดูพระแท้ดูยังไง คุณไม่ต้องใช้แว่นขยาย นะครับ คุณใช้สิ่งที่ผมจะบอกเนี่ย แล้วคุณจะรู้ว่าพระรูปไหนเป็นพระแท้ พระรูปไหนเป็นพระเทียม ก่อนอื่นต้องบอกว่าการเกิดของศาสนาพุทธเนี่ย เกิดมาเพื่อ ล้มล้างนะครับล้มล้างทฤษฎี คำว่ามงคล เพราะก่อนพระเจ้าจะบังเกิดเนี่ย เรามองว่าอะไรครับ ต้นไม้บ้างภูเขาบ้าง สิ่งประดิษฐ์อะไรต่างๆบ้างนะครับดินบ้างทรายบ้างรูปปั้นบ้าง นะครับ เป็นมงคลซึ่งสิ่งเหล่านั้นเนี่ย เรียกกันว่า วัตถุมงคลนะครับ ซึ่งวัตถุมงคลเนี่ย มันเปลี่ยนมือได้ <coughs> ใช่ไหมคุณมีเงินคุณก็ซื้อมาเห็นไหมที่เขาเล่นพระเล่นอะไรกันเนี่ย องค์เป็นล้านก็มีมันเปลี่ยนมือได้ถูกไหมครับ และมันหายได้ถูกลักขโมยได้ แต่สิ่งที่พระเจ้าบรรลุแล้วมาสอนเราเนี่ย ไม่มีคำว่าวัตถุมงคล ในศาสนาพุทธ ไม่มีมงคลมี นะครับในศาสนาพุทธมีแต่คำว่ามงคลธรรม <coughs> เนี่ยแล้วมันก็จะบอกว่า พระรูปไหนเป็นพระแท้พระเทียมจากตรงนี้แหละครับ ผมจะสมมุตินะ ในปัจจุบันเนี่ย ชาวบ้านอย่างเราเนี่ย ไม่มีเวลาศึกษาธรรมะหรอกครับ เราก็อาศัยพระนี่แหละ ที่มีเวลานะครับมีเวลาไปศึกษาธรรมะของพระเจ้า ธรรมะแท้ๆนะในการดำเนินชีวิต แล้วเอามาสอนเรา นะครับเราก็หวังว่า พระสงฆ์เนี่ยจะเอาธรรมะพระเจ้าเนี่ยมาสอนเราให้ชีวิตมันดีขึ้น แต่ในทางกลับกันมันไม่ใช่แบบนั้นในปัจจุบันเนี้ยนะครับ เราชาวบ้าน ทำมากินไม่มีเวลาศึกษาธรรมะ เวลามีปัญหา ก็เข้าวัดเพื่อจะปรึกษานะครับเป็นหนี้เป็นสิน ใช่ไหมงานการติดขัดเจ้านายไม่รักก็เข้าหาพระ เพื่อจะให้พระตอบโจทย์ถูกป่ะ ส่วนพระ ก็ ดันไม่ตอบโจทย์ใช่ไหมครับพระ ให้อะไรครับให้อะไรครับให้มงคลมีให้วัตถุมงคล แต่ไม่ให้มงคลทำกับเราไง เราก็เสียเงินใช่ไหมครับ และมันก็ <coughs> ก่อให้เกิดลาภสักการะนะมีการสร้างวัตถุมงคลมีการสร้างมงคลมี มาจำหน่ายเราถูกไหมครับเนี่ย คือมันเป็นสิ่งที่อยากจะบอกว่าเราต้องเข้าใจนะครับ ประชาชนต้องเข้าใจแบบนี้เพื่อให้รู้ว่า พระที่เราไปหาเนี่ย รูปไหน พระแท้รูปไหนพระเทียม นะครับ เอาง่ายๆผมยกตัวอย่าง สมมุติคุณเป็นหนี้นะครับส่วนใหญ่คนเป็นหนี้เวลาเข้าวัดคืออะไรครับ ไปขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ไปบนบานศาลกล่าวใช่ไหมครับ ไปขอหลวงพ่อครับเป็นหนี้เยอะเหลือเกิน มี รุ่นปลดหนี้ไหมใช่ไหมครับมีพระรุ่นปลดหนี้ไหม มี พระที่ทำให้รวยไหมนะครับ เข้าไป ในวัดหวังรวยนะครับซึ่งผมบอกตามตรงนะว่า ถ้าคุณเข้าถูกน่ะคุณรวยนะครับแล้วคุณหมดหนี้แต่อะไรครับ บังเอิญ ท่านเจ้ากูก็ โยมเป็นหนี้ใช่ไหมโยมอยากรวยใช่ไหม นู่น โยมไปไหว้ต้น ตะเคียนต้นนู้น โยมไปไหว้พระประธานตรงนู้น โยมเอาวัตถุมงคลเนี่ยอันเนี้ยไปนะครับ นะโยมเอาขี้ผึ้งไปโยมเอาอะไรน่ะนกกระเวกโยมเอา อะไรต่อไม่รู้สารพัดเนี่ยครับ ชูชกก็มี โยมเอาไปบูชาแล้วโยมจะหมดหนี้ แล้วโยมจะรวย ผมถาม รวยตรงไหนหมดหนี้ตรงไหน นะครับ คือ โยมก็เข้าไปแบบไม่รู้ไงต้องการหาทางสว่าง ส่วนพระก็ ไม่ให้ทางสว่างให้ความงมงายกลับมาอีกนะครับ จริงๆแล้วเนี่ย ท่านเจ้ากูทั้งหลายเนี่ยที่ห่มผ้าเหลืองเนี่ยนะครับ ไม่ได้ว่านะ คือ ถ้าท่านสอนแบบนี้ท่านไม่ใช่สาวกของพระพุทธเจ้า ท่านสอนแบบนี้เนี่ย ท่านไม่ได้ศึกษาพระไตรปิฎกเลยเหรอ ท่านไม่ได้ศึกษาคำสั่งสอนพระเจ้าเลยเหรอว่าการที่ทำให้ญาติโยมรวยเนี่ยมันมี4อย่างที่ต้องทำ1อะไร อุนะครับ คือความขยัน นะครับ ทำงานทุกอย่างไม่เลือกงานท่านสอนสิครับ มีคาถา4ตัวโยมเอาไปทำนะ โยมไม่ต้องท่องนะอุอากาสะอุคือความขยันหมั่นเพียร อุตสาหะอะไรเนี่ยนะครับ มันเป็นคำบาลีนะผมอาจจะไปไม่ถูก คือ โยมขยันหมั่นเพียรทุกอย่างนะอย่าเลือกงานไม่เลือกงานไม่ยากจน นะอย่าผัดวันประกันพรุ่งมีอะไรทำทุกอย่าง อย่าดูถูกเงินอย่าหมิ่นเงินน้อยนะ และที่สำคัญหลังจากโยมขยันแล้วเนี่ยข้อ2ถ้าโยมอยากจะปลดหนี้นะ เก็บเงินโยมต้องเก็บ นะเช่น เคยกินข้าวจานละ100โยมลดเหลือจานละ30-40ได้ไหม นะโยมเคยกินน้ำอัดลม โยมกินน้ำเปล่าได้ไหม แล้วโยมเอาเงินที่จะจ่ายจากไอ้ตรงนั้นน่ะ มารวมกันเดือนหนึ่งมันได้เท่าไหร่มันก็เป็นเงินเป็นเงินออมถูกไหม เป็นเงินออม และข้อ3หลังจากมีเงินออมแล้วเนี่ยโยมคบ เพื่อนที่ดีๆ คบอะไรครับ <coughs> เพื่อนอาจจะไม่เป็นคน เพื่อนอาจจะเป็นอะไรครับ อาจจะเป็นการออมทอง ใช่ไหมเขาเรียกกัลยาณมิตรนะคือการคบเพื่อนคบการลงทุนที่ถูกต้องย้ำนะที่ถูกต้องที่ไม่ใช่แชร์ลูกโซ่นะครับ ไปออมทอง ในสถาบันที่มันถูกต้อง หรือไม่ไปซื้อหุ้น ที่มันดีนะครับไม่ใช่หุ้นเก็งกำไรนะหรือโยมจะเก็บเงินลงทุนอะไรสักอย่างหนึ่ง จะเก็บเงินลงทุนค้าขายอะไรก็ได้ แล้วโยมไป คบเพื่อนที่มีการสัมมนาวิชาการที่ไหนสัมมนา เช่นอะไรล่ะการเรียนรู้การขายออนไลน์โยมไปศึกษาตรงนั้นเขาเป็นกัลยาณมิตรที่ดี เพื่อนที่พาไปเที่ยวเตะสำเร็จเทเมา ทำให้เงินเราหายไปเนี่ยชวนไปเล่นการพนันเล่นหวย อย่าไปคบ อันเนี้ยสามใช่ไหมข้อสี่อะไรสมานตา คือโยมนี่แหมผมพูดเหมือนผมเป็นพระเลย โยม อันนี้คือคาถาปลดหนี้ข้อที่สี่นะ ไม่ใช่โยมเห็นคนอื่นเขามีแบรนด์เนมโยมต้องซื้อ คนอื่นเขาไปเที่ยวนู่นเที่ยวนี่เฮ้ยให้รางวัลกับชีวิตแล้วเป็นไง เป็นหนี้บัตรเครดิตเป็นหนี้อะไรต่างๆนานา ใช่ไหมครับ คือหนี้มันมีความสุขตอนได้เงินแต่เวลาใช้ถ้าหมุนไม่ทันเนี่ยหนักนะ นี่คือข้อสี่ข้อ ไม่ต้องให้อะไรที่เป็นวัตถุมงคลเพราะให้ไปไม่รู้ว่าจะได้ผลหรือเปล่า เพราะว่า บางคนเขาไม่ได้เอาจากวัดเราอย่างเดียวเขาไปเอาวัดอื่นนะครับ แล้วอย่างนี้สิ่งศักดิ์สิทธิ์มันไม่ตีกันเหรอใช่ไหมเอาไปอีกวัดหนึ่งได้กุมารทองไปอีกวัดหนึ่งได้รักยมไปอีกวัดหนึ่ง ได้พญาเต่า ไปอีกวัดหนึ่งได้ พญานาคไปอีกวัดหนึ่งได้ชูชกโอ้ไปรวมอยู่ในบ้านเดียวกันเนี่ย คุณว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์มันจะตีกันไหมมันจะงงไหมเฮ้ย เอ็งช่วยก่อนเฮ้ย ข้ายังไม่ช่วยนะเฮ้ย เอ็งช่วยดิข้าช่วยดิงงนะเกี่ยงกันนะเห็นไหมครับ นี่คือเขาเรียกว่าวัตถุมงคลซึ่งพระพุทธเจ้าไม่ได้สอนแบบนั้นพระพุทธเจ้าไม่เคยสอนแบบนี้เลยนะครับพระพุทธเจ้าสอนแต่ว่า อยากปลดหนี้อยากรวยอุอากสะ ขยันประหยัด คบเพื่อนดี วางตัวตามฐานะที่เราเป็นอยู่นี่ครับง่ายๆง่ายนิดเดียว ใช่ไหมครับแต่ พระไม่สอน พระโมแต่มองว่า เอาวะเดี๋ยวก็ได้สังฆทานแล้วเดี๋ยวก็ได้ดอกไม้ธูปเทียนแล้ว เดี๋ยวก็ได้เงินไปปั่นสล็อตเอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ขอโทษ อันนั้นเขาสมีแย้มนะครับ คือพระเนี่ย บางทีก็ไม่รู้ธรรมะนะไม่รู้ว่า บวชมาไม่ได้ศึกษาธรรมะไม่ได้อะไรเลยอ่ะ ก็อยากจะถามบวชมาทำไมไอ้นี่เรื่องจริงนะ ในฐานะที่ ผมเนี่ยเป็นประชาชนไม่มีเวลาแล้วครับ ไม่มีเวลาศึกษาธรรมะหรอก ไม่มีเวลาที่จะรู้หรอกว่าธรรมะอะไรที่สอนให้ผม รวยธรรมะอะไรที่สอนให้ผมปลดหนี้ ผมก็ต้องพึ่ง พึ่งพระสงฆ์องค์พระเจ้านี่แหละ ที่ผมไปหาเนี่ยว่าบอกหน่อยบอกทางหน่อย จากพระไตรปิฎกจากพุทธเจ้าเนี่ยว่าจะช่วยอะไรเราได้บ้าง แต่ พระคุณท่าน ไม่เอาธรรมะมาสอนเลย พระคุณท่านเล่นแต่อะไรครับ เล่นแต่ไสยศาสตร์ ไสยเนี่ยแปลว่าการนอนหลับไหลนะครับศาสตร์แห่งการหลับไหล ศาสนาพุทธไม่ใช่ไสยศาสตร์ศาสนาพุทธคือ ศาสนาแห่งการตื่น นะครับตื่นมารับรู้ความจริง ตื่นมา ใช้สิ่งที่เรียกว่ามงคลธรรมย้ำนะครับ ศาสนาพุทธ ไม่มีมงคลมีไม่มีวัตถุมงคล มีแต่มงคลธรรม เนี่ย วิธีดูพระแท้เนี่ยดูตรงนี้นะครับ ถ้าคุณเข้าไป พระคุณเจ้าท่านให้วัตถุมงคล หรือให้ อะไรที่เราต้องเสียเงินอันนั้นไม่ใช่พระแท้แต่ถ้าท่านให้คำสอน ที่คุณไปใช้ได้เนี่ยมันจะติดตัวคุณไปตลอด แล้ววัตถุมงคลเนี่ยให้มาชิ้นเดียวมันอยู่ได้คนเดียวถูกไหม อ่ะให้อะไรครับ ให้กุมารทองมาอ่ะมุดนะให้กุมารทองมาคุณก็ถือได้คนเดียวอ่ะอยู่บ้านบ้านเดียว แต่ให้ธรรมะอุอากาสะเนี่ยคุณไปสอนได้ทั้งหมู่บ้าน สอนได้ทั้งประเทศ ใช่ไหมสอนกันได้ตลอด มันเป็นมงคลธรรมนะครับเนี่ยคือหลักการดูว่า พระแท้พระเทียม ถ้าไม่เป็นอย่างนี้นะ ชาวพุทธก็ เป็นแค่ ชาวพุทธในที่เป็นบ้าน แล้วเวลาเกิดเหตุการณ์อะไรเนี้ย เราก็จะเสื่อมศรัทธาต่อคนในพระเหลือง พระสงฆ์ที่ดีๆก็ยังมี นะครับพระสงฆ์ที่ไม่ดีก็มีมันมีมานานแล้ว ใน ทุกที่มันไม่มีคนดีหมดหรอก มันก็มีกาฝากมีเหลือบเพียงแต่เราต้องเลือกนะครับ ถ้าเราสกรีนพระรูปไหนที่เห็นว่าเฮ้ย รูปนี้ไม่ใช่แล้ว รูปนี้จะไปทางมงคลมีแล้ว ไม่ใช่แล้วไม่ใช่ทางแล้ว เราต้องไปหา พระ ที่มีมงคลธรรมมาสอนเราแล้วชีวิตคุณจะพบกับความสุข รับรองครับปลดหนี้ได้แน่นอน เชื่อผมนะครับ ก็ฝากไว้คิดนะครับ เราจะดูไงว่าพระแท้พระเทียมดูจากตรงนี้ครับ สวัสดีครับ